สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะอีกครั้งนะครับ คลิปนี้เราจะพามาโหลดแอปสำหรับวาดรูปอีกตัวหนึ่งนะครับ คือ Sketchbook search เลยนะครับ SKETCHBOOK นะครับ คือเราจะไปค้นหาที่ คือเราจะโหลดตัวนี้นะครับ Sketchbook Draw and Paint นะครับ คือคลิปก่อนหน้านี้เราแนะนำไอตัว Sketchbook for Galaxy นะครับ คราวนี้มาดู Sketchbook Draw and Paint หน้าตาของแอปเหมือนกับ Sketchbook for Galaxy เลยนะครับ อันนี้ก็ให้ใช้ฟรีแต่ว่ามีการซื้อในแอป คาดว่าถ้าซื้อหัวบัตรแปลกๆ อาจจะต้องจ่ายเงินนะครับ ซึ่งยังไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง แอปนี้มีข้อดีตรงที่มันมีการผสมสีแบบโคปิกมาให้ใช้ คือสีสวยมากครับ มันจัดมาให้แล้ว หรือเราจะผสมเองก็ได้ ก็ใช้งานไม่ยากนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปสอนใช้ อาจจะเป็นคลิปที่ใช้รวมๆกับ Sketchbook for Galaxy นะครับ มันก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวจะใช้ให้ดูนะครับ สอนใช้ โดยส่วนตัวแล้วถ้าเป็นตัวนี้ก็จะใช้งานได้โดยไม่แฮงก์นะครับ มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ใช้ค่อนข้างสะดวก ก็เดี๋ยวติดตามกันแล้วนะก็แล้วกันนะครับ ว่าจะใช้แอปนี้ในการวาดอะไรบ้างนะครับ Sketchbook Draw and Paint นะครับ ตอนนี้ติดตั้งก่อนละกัน ก็กดติดตั้ง มันก็จะบอกว่ามีการซื้อในแอปนะ มีการเข้าถึงไฟล์สื่อของเราอะไรพวกนี้ก็ยอมรับครับ ไม่มีปัญหา ถ้าเราไม่ยอมรับมันก็ไม่ให้โหลดนะครับ คราวนี้ก็รอครับ รอมันโหลดเสร็จ ซึ่งใช้เวลาพอสมควรเลย แอปนี้บอกว่าเหมาะสำหรับคนอายุ 3 ขวบขึ้นไปนะครับ จริงๆ 2 ขวบก็เอามาเล่นได้ แต่ว่ามันวาดรูปไม่รู้เรื่องนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้แนะนำแอป Sketchbook Draw and Paint นะครับ ก็จบเท่านี้แล้วเดี๋ยวใช้งานยังไงจะมีคลิปสอนวาดแล้วก็พาวาดรูปด้วยแอปนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ ติดตามชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ